สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะบรรยากาศตอนเช้านะคะวันนี้เราจะมาถ่ายให้ชมนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างอัปเดตไฟ แอล อี ดี Go Light นะคะ เราก็เปิดให้ทั้งวันเลยวันนี้ มาแล้วค่ะ รับไอศครีมสักถ้วยไหมคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ด้านในตรงนี้นะคะก็จะเป็นไข่นะคะที่เราได้มานะคะแล้วก็มาใส่สเปกตรัมมอสแล้วก็ให้เขาเพาะอยู่ในนี้นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด ไข่ นะคะส่วนด้านหลังที่เป็นถุงนั้น ไม่ใช่ห่อแกงส้มนะคะด้านหลังที่เป็นถุงนั้นก็จะเป็นห่อหน่อชิ้นตาค่ะชิ้นตาใหญ่เลย นี่นะคะ ไข่ ยี่สิบเจ็ด นะคะมี ยี่สิบเจ็ด ฟองแล้วก็ห่อไว้ตรงนี้นะคะเป็นถ้วยเป็นถ้วยไปเลยนะคะส่วนน้องๆที่ทำการอบนะคะแล้วก็จะใส่กล่องตรงนี้ไว้นะคะเพราะว่าอากาศที่ญี่ปุ่นตรงนี้ก็เริ่มเย็นลงแล้วนะคะแล้วก็เราก็จะมีไฟ แอล อี ดี Go Light แล้วก็ได้น้องมาสักอาทิตย์หนึ่งนะคะให้ได้อาทิตย์หนึ่งก่อนเราค่อยจะเข้าเอายาให้นะคะเอาน้ำเอาปุ๋ยน้ำไม่ใช่ยาพูดผิดนะคะเอาปุ๋ยน้ำให้น้องเขานะคะ ส่วนสองต้นนี้ก็แข็งแรงดีนะคะฟิโลเรนดอนแล้วก็มอนสเตล่านะคะ ประมาณนี้ค่ะวันนี้เราก็มาอัปเดตให้ชมนะคะส่วน น้องๆ ต้นอื่นนะคะก็แข็งแรงดีค่ะจากไฟที่ได้รับนะคะก็มีความรู้สึกว่าน้องๆแข็งแรงดีกันมากนี่นะคะออกหลอดกันทุกต้นเลยนะคะ ออกหลอดกันทุกต้นเลยนี่นะคะ ออกมาใหม่แล้ว หลอดนี้ออกมาใหม่นะคะมีลายลายกระจายดีนะคะ ส่วนต้นนี้ก็แข็งแรงดีเช่นกันค่ะ แต่ละต้นเขียวแล้วก็แข็งแรงดีมากเลย สำหรับดินที่เราปลูกนะคะครั้งแรกสำหรับสาวภูธรแล้วก็จะปลูกดินให้ร่วนก่อนนะคะเราก็ยังไม่ผสม วัสดุที่ใหญ่ที่หยาบลงไปกันนะคะเราจะใช้ดินที่ร่วนซุยแล้วก็เป็นดินที่ เราปรุง ส่วนผสมเข้าไปนะคะไม่ให้มีไม่ได้ปรุง ไม่ได้ใส่หินภูเขานะคะหินภูเขาเราจะใส่ทีหลังนะคะเพราะว่าเราต้องการให้รากน้องเดินก่อนนะคะแล้วเราค่อยจะผสมส่วนผสมพวกนี้ลงไปอีกทีหลังนะคะส่วนน้ำน้ำปุ๋ยน้ำพวกนี้นะคะเราก็จะให้ ให้น้องอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะแต่สาวภูธรก็จะให้ สองอาทิตย์ครั้งแล้วก็จะเป็นปุ๋ยเม็ดนะคะปุ๋ยเม็ดทั่วไปนะคะ ปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยละลายช้าให้น้อง ส่วนตัวนี้เป็นแม่คุณแม่ลูกสามนะคะเห็นไหมคะคุณแม่ลูกสามเนี่ยแทงยอดแล้วค่ะ นี่เลย สวยมากนะคะ แทงยอดน่าจะไม่เกินพรุ่งนี้นะคะ ออกมาแล้ว คุณแม่ลูกสามนะคะ ต้นคุณแม่ลูกสามนี่สวยจริงๆ เพราะว่าเป็นต้นแรกที่สาวภูธรปลูกนะคะ ได้มาครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็เราคิดว่าอยากเลี้ยงน้องไว้นะคะ น้องมาครั้งแรกเป็นแบบอะไร เป็นสภาพที่โทรมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทั้งเหลืองนะคะ ลำต้นก็ เล็กนะคะ ตอนนี้คลอดลูกแล้วนะคะ มีใบฮาร์ปเล็กๆด้วยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าต้น ถ้าใบที่เหลืองนะคะ สาวภูธรก็จะตัดออกนะคะ เพราะว่าเขาก็คงไม่ฟื้นแล้ว เราก็ตัดออกดีกว่านะคะ ต้นนี้ก็เพิ่งได้มาเหมือนกัน ลายกระจายดีมากเลย นี่นะคะ ชอบ ส่วนมากจะเป็นลายกระจายแบบนี้ สาวภูธรก็ชอบนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นดินที่ไม่ดินเขา ให้หินไม่หินภูเขาไฟนิดนึงนะคะ รอให้รากน้องกระจาย ให้ทั่วก่อนนะคะ เราก็จะผสมวัสดุที่ใหญ่เข้าไป โอเคค่ะ วันนี้สาวภูธรขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ